สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว หัวคอมที่ใช้สำหรับ Glock นะครับ WE นะครับแต่ตัวเนี้ยนอกจากจะใส่ WE ได้แล้วเนี่ยก็จะใส่ Bell ใส่ Army ใส่ E&C ใส่ Meister ได้นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อน ถ้าเป็นมันจะมีชุดที่มันมีท่อนอกมากับชุดที่ไม่มีท่อนอกนะครับชุดที่ไม่มีท่อนอกอ่ะใส่กับ WE ได้เลยใส่กับ E&C ได้เลยแต่ว่าถ้าจะไปใส่ Marui ใส่ Bell ใส่ Army เนี่ยจะต้องเปลี่ยนท่อนอกเพราะว่าเกลียวมันไม่เหมือนกันนะครับต้องเป็นเกลียวที่ support WE เท่านั้นนะครับ มาดูกันนะครับในชุดมันมีอะไรบ้างอย่างที่เห็นนะครับในภาพก็จะมีนะมาดูกันมีตัวขัน ไอข้อต่อนะครับแล้วก็มีข้อต่อมีหัวคอมและชุดเต็มของมันเนี่ยมันก็จะมีอย่างที่บอกมันก็จะมีท่อนอกมาด้วยนะครับใช้สำหรับไอ้พวกที่ไม่ support นะครับแต่ว่าราคามันจะสูงหน่อยถ้าเป็นชุดที่มีท่อนอกด้วยจะราคาพันนิดๆแต่ถ้าไม่มีท่อนอกเนี่ยจะไม่ถึงพันนะครับแค่หัวคอมแล้วก็จะมีตัวขันแล้วก็มีข้อต่ออย่างเดียวนะครับนะมาดูการวิธีทำนะครับก็เริ่มต้นด้วยการถอดสไลด์ออกมาก่อนนะแบบในภาพนะครับนะถอดสไลด์ออกมาเอาลำกล้องออกมานะครับนะเอาลำกล้องออกมา มาดูกันต่อ พอเราเอาลำกล้องออกมาแล้วเนี่ย เราก็แนะนำว่าให้ถอดท่อในออกจากลำกล้องอันนี้คงไม่ต้องสอนนะจริงๆผมมีทำไว้ให้ดูหลายอันละนะถ้าเป็น WE ไม่ต้องถอดนะครับเป็น WE หรือ E&C ไม่ต้องถอดเลยนะครับนะจากนั้นก็เอาท่อนอกของ WE ใส่เข้าไปนะบังเอิญในภาพเนี่ยมันจะเป็น Bell นะครับนะพอใส่เข้าไปปุ๊บจะเป็นแบบในภาพเห็นไหมแล้วเราก็ประกอบเข้ากับสไลด์ นะแบบในภาพมาดูกันต่อมาดูกันต่อนะครับนี่ประกอบเข้าไปงี้นะครับมันก็จะเหมือนตัวเดิมเพียงแต่ว่าเกลียวมันเป็นเกลียว WE ไงจากนั้นยังไงต่อนะเดี๋ยวรอก่อนนิดนึงนะครับจากนั้นเราก็เอาไอ้ข้อต่อมานะครับข้อต่อเห็นไหมข้อต่อแล้วก็เสียบเข้าไปที่ไหนเสียบเข้าไปที่รูลำกล้องของหัวคอมนะครับจากด้านหน้าเสียบเข้าไปนะครับนะให้บากอยู่ข้างนอกนะครับนะให้บากอยู่ข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาประแจขันไงนะครับจากนั้นเราก็เตรียมตัวเอาเจ้าตัว ประแจออกมาเห็นไหมแบบในภาพตัวนี้นะครับเอาตัวนี้มาเสียบไปที่หัวคอมนะครับปุ๊บพอเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นแบบในภาพอย่างเงี้ย สิ่งที่โผล่มาด้านหลังคุณจะเห็นเกลียวที่ผมที่บอกเกลียวข้อต่อมันจะโผล่ขึ้นมานะเห็นไหมอย่างเงี้ยปุ๊บจากนั้นก็ไม่ยากเลยครับก็เอาเจ้าหัวคอมเนี่ยไปแปะกับ ไอตัวปากกระบอก เนี่ย แบบในภาพอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไอตัวขันขันให้แน่นนะครับหมุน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 เข้าไปให้แน่นนะครับนะ ก็ค่อยๆขันเข้าไปนะครับปุ๊บ พอขันเข้าไปแล้วจะได้แบบในภาพโอเคไหมนี่ไงจะได้อย่างนี้ละปุ๊บละครับจากนั้นก็ประกอบกับเข้าตัวปืนไม่ยากเลยใช่ไหมอย่างที่บอกครับว่าถ้าเป็น E&C หรือเป็น WE เลยเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนท่อนอกนะครับใช้ท่อนอกเดิมได้เลยนะครับตัวนี้มันมีตั้งแต่ 17 19 นะครับ ถ้า 17 เนี่ยก็ไปใส่กับ 18 ได้นะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวเดียวกัน เปลี่ยนไอ้นั่นปุ๊บ แล้วผมแนะนำว่าเนี่ยถ้าใส่ปุ๊บเนี่ยแนะนำไปหาแม็กยาวมาใส่นะครับ ปืนคุณจะดูดุขึ้นเยอะนะครับนะ วันนี้คลิปนี้อาจจะดูแบบเร่งรีบหน่อยนะ เพราะว่านี่ใช้โปรแกรมตัดต่อใหม่ละ ให้มัน คือเอาภาพมาใส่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 แล้วก็ให้มันตัดต่อเข้าไป แล้วก็พากย์เสียงเข้าไปทีหลังนะครับ โอเคนะ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ทุกท่าน บังเอิญเครื่องคอมข้างบนบ้านมันรวนนะครับ ก็เลยต้องมาใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ทำนะครับ หวังว่า ถ้ามันดีนะ เดี๋ยวหลังเราจะใช้ไอ้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ทำมันจะได้ง่ายขึ้นเนาะ จะได้ไม่ต้องมานั่งพากย์แล้วมานั่งตัดต่อเนี่ย พอวางภาพภาพภาพปุ๊บแล้วก็นั่นได้เลย โอเคนะ แล้วมีอะไรดีจะรีวิวอีกครับสวัสดีครับ